โอ้ เฮ้ยน้องเป็นไรอ่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองดูกันว่าสิ่งที่เราเรียนในระบบการศึกษาไอเนี่ยที่เราคิดว่ามันน่าจะเอาไปใช้ได้น้อยมากๆและสมมติว่าเราไปใช้จริงๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้สนุกแน่นอนครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอารมณ์ทางเพศของวัยรุ่น เมื่อนักเรียนมีอารมณ์ทางเพศควรผ่อนคลายด้วยการฟังเพลงหรือการออกกำลังกายนะครับ เฮ้ย ห้าวเราอะฮะมองหน้าไหม ฮะ ชิดย่อยก ฟันเจาะเจาะ หันซ้ายชิดย่อยกฟันซ้ายขวา ซ้ายชิดย่อยก เฮ้ย เก้าอี้จะตกถึงพื้นภายในเวลา 0.5 วินาที ระยะห่างจากเราถึงเก้าอี้คือ 3 เมตร แต่ต้องไปถึงภายในเวลา 0.5 วินาที เพื่อไปหยุดยั้งเก้าอี้ ดังนั้นต้องวิ่งภายในอัตราเร็วที่มากกว่า 6 เมตรต่อวินาที จึงจะไปหยุดยั้งเก้าอี้ทัน ไม่เป็นไรใช่ไหมน้อง ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณครับ แบบนี้ต้องช่วยน้องแน่นอน น้องครับ อุ้ย
โอ้ย
น้อง
โอ้ อ๋อ
น้องเจ็บปะเนี่ย โอ้โหไม่เจ็บมั้งเนี่ยพี่ ดูสภาพผมดิ โอ้
อ่า อ่า โอ้
เฮ้ยน้องเป็นไรอ่ะ
ผมโดนงูกัดอ๋อ
งูกัด
โอ้
โดนงูกัดโดนงูฉก
โอ้
จะต้องฉีด
พี่ช่วยก่อน
เซรุ่มแก้พิษงู ต้องฉีดแอนติบอดีเข้าไปในร่างกายเพื่อไปทำลายเชื้อโรคแบบรวดเร็วต้องมีการทำลายเชื้อโรคทันที
โอ้ยพี่ช่วยผมก่อน บ่นอะไรอยู่เนี่ย บ่นอะไรเนี่ยโอ
มีการฉีดต้องฉีดเซรุ่มต้องฉีดแอนติบอดีซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแบบการสร้างภูมิคุ้มกันแบบรับมา
้ย พี่
หรือว่าpassive immunization แอนติบอดีไหนแอนติบอดีมาฉีดต้อง เฮ้ยน้อง ตัวเองมันเป็นเรื่องโกหกนะเราโดนใส่ร้ายเราไม่ได้นอกใจตัวเองนะเราเลิกกันเถอะค่ะตัวเอง ไม่นะไม่จริงอ่ะไม่อ่ะไม่เอาอ่ะ แฟนทิ้งมีอารมณ์โศกเศร้าต้องแต่งกลอนใช้รถทางวรรณคดีสารบังคพิสัย ณตอนนี้แฟนทิ้งฉันไปแล้ว ทิ้งไปแนวฉันร้องไห้อยู่ตรงนี้กลับมาหา ฉันได้ไหม ละคนดี ขออีกทีขอฉันได้แก่ตัว สายแล้วสายพี่เดี๋ยว พี่จะเปิดประตูใช่ไหม คือครูที่โรงเรียนผมสอนมาว่าเราควรมีน้ำใจอ่ะจะเปิดให้ก็เปิดเร็วๆพี่รีบเนี่ยช่วยเหลือผู้อื่นในการแบ่งปันหรือการใช้ชีวิตในสังคม
คือเราควรที่จะแบบ
อย่างบุคคลที่มีน้ำใจเช่นแบบจอยเดินไปเปิดประตูให้คือครูเขาสอนผมมาแบบนี้พี่ก็เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้พี่นะครับจบยัง <laughs> จบแล้วครับ ขอบคุณนะ น้ำใจครั้งนี้พี่ซาบซึ้งมากๆ ใช่ครับ กูไปสาย10 นาทีแม่ง ทำอะไรอ่ะ ชงโอวัลตินอยู่ไงแหกตาดูดิ ดูพูดจา แล้วนี่เติมน้ำไปกี่ ลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ย นี่ กูไม่ได้มานั่งดูปริมาตรน้ำบ้าปะเนี่ยแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ 0.1 ลูกบาศก์เดซิเมตรน่าจะมีความเข้มข้นประมาณ3 โมลาร์ สมมติว่าเราเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอ้าวเฮ้ย 0.3 ลูกบาศก์เดซิเมตรก็สามารถหาความเข้มข้นใหม่ได้จากสูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ก็จะได้ความเข้มข้นใหม่ประมาณ 1 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร
โอ้ย
เพ้ออะไรอยู่นี่แล้วกูชงของกูอยู่ดีๆเนี่ยมึงมาใส่น้ำให้มันล้นแก้วทำไมมึงกินไม่เองเลยนะใครมันจะไปกินได้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ลูกอมนี่มีกี่สีครับตามที่เห็นเลยน้องแดงเหลือ9ชิ้นเขียวเหลือ2ชิ้นแล้วก็ฟ้าเหลือชิ้นเดียว งั้นถ้าเราหลับตาหยิบลูกอมเราจะมีความน่าจะเป็นในการได้ลูกอมสีแดง9ส่วน
น้องครับ
12หรือว่าประมาณ3 ส่วน
น้อง ไอ้น้อง
อุ้ย จะซื้อไม่ซื้อ นี่ถ้าจะคิดความน่าจะเป็นอะไรอ่ะเหมาของพี่แล้วก็กลับไปคิดที่บ้านถ้าจะซื้อก็ซื้อถ้าไม่ซื้อก็เดินออกพี่จะได้ขายคนอื่นต่อเอาไง <laughs> ซื้อครับเอาสีแดง5ชิ้นครับก็แค่นั้นแหละรีบๆบอกสิน้อง เอาไป เดี๋ยว ตังโอเคก็คลิปนี้นะถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะว่าเราจะมีการไลฟ์สดคุยกันเนาะก็ทุกวันศุกร์คลิปนี้ตลกปะตลกแหละตอนนี้กำลังขำกันอยู่ใช่ไหม